อัปเดตล่าสุดสลากออมสินแบบดิจิทัลหน่วยละ ยี่สิบ บาท มีรายละเอียดอย่างไร เงินรางวัลและการซื้อรวมถึงรางวัลพิเศษที่ทางธนาคารมอบให้สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง วันนี้เราลองมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Money JourBelle กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะสลากออมสินคงเป็นทางเลือกในการออมเงินของใครหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่อยากลุ้นอยากเสี่ยงแต่ว่าไม่อยากเสียเงินต้นกันใช่ไหมคะ และสำหรับปีนี้นะคะก็มีสลากออมทรัพย์แบบดิจิตอลหน่วยละ ยี่สิบ บาทล่าสุดของทางธนาคารออมสินที่ออกมาล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนอาจจะกำลังเริ่มศึกษาและก็ต้องการที่จะไปซื้อหรือว่าไปลงทุนในสลากออมสินตัวนี้กันอยู่ใช่ไหมคะ ยังไงวันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกันค่ะว่ารายละเอียดของสลากออมสินดิจิตอลแบบหน่วยละ ยี่สิบ บาทนั้นต้องซื้ออย่างไรแล้วเราจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ยังไง และที่พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับแคมเปญนี้นะคะ นั่นก็คือมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรางวัลถึง ยี่สิบ รางวัลรวมมูลค่ากว่า สาม ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ยังไงมีรายละเอียดอะไรยังไงกันบ้าง วันนี้เราลองมาดูกันได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้แล้ว ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Money JourBelle กันด้วยนะคะ มาดูรายละเอียดเกี่ยวกับสลากออมสินดิจิตอลกันได้เลยนะคะ อายุสลากนะคะ สลากจะมีอายุทั้งหมด หนึ่ง ปี และมีสิทธิ์ถูกรางวัลทั้งหมด สิบสอง ครั้ง โดยรางวัลจะออกวันที่ สิบหก ของทุกเดือนนั่นเองค่ะ ราคาต่อหน่วยนะคะ เหมือนที่บอกไปข้างต้นนั่นก็คือราคาต่อหน่วยเพียงหน่วยละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็คือจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะคะ ฝากครบ สาม เดือนแต่ไม่ครบ หก เดือนจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยนะคะ ถ้าฝากครบ หก เดือนแต่ไม่ครบ หนึ่ง ปีจะได้รับดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง บาทต่อหน่วยค่ะ แต่ถ้าฝากครบ หนึ่ง ปีเป็นต้นไปก็คือจะได้รับดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาทต่อหน่วยนั่นเองค่ะสำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ตัวนี้จะจัดจำหน่ายผ่านช่องทาง MyMo เท่านั้นนะคะ หรือผ่าน Mobile Banking ของทางธนาคารออมสินเท่านั้นสำหรับสลากตัวนี้นะคะ หากมีการถอนก่อนครบ สาม เดือนเราจะถูกหักหน่วยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาทต่อหน่วยนะคะ แต่ถ้าเราฝากจนครบอายุสัญญาหรือ หนึ่ง ปีแล้ว ทางธนาคารจะโอนเงินทั้งเงินต้นและเงินดอกเบี้ยที่เราได้รับเข้าธนาคารที่เป็นสมุดคู่ฝากของเราให้ในทันทีนะคะ ไม่ต้องไปถอนที่ธนาคารค่ะสำหรับการรับโอนเงินรางวัลนะคะ ทางธนาคารจะมีการโอนเงินเข้าสู่ธนาคารที่เป็น คู่บัญชีของเราให้ในวันถัดไปหลังจากที่มีการออกสลากแล้วหนึ่งวันนะคะ สมมุติสลากออกวันจันทร์ก็คือทางธนาคารจะโอนเงินให้เราในวันอังคารหรือว่าในวันถัดไปนั่นเองค่ะ วงเงินในการฝากสลากนะคะ ก็คือฝากได้สูงสุดที่ไม่เกิน สอง ล้านบาทต่อครั้งค่ะสำหรับเงินรางวัลนะคะ รางวัลที่หนึ่งหมุนหนึ่งครั้งครั้งละสองล้านบาท รางวัลที่สองหมุนหนึ่งครั้งครั้งละ หนึ่งแสนบาทรางวัลที่สามหมุนห้าครั้งครั้งละ สองพัน บาท รางวัลที่สี่หมุนสิบครั้งครั้งละ หนึ่งพัน บาท รางวัลที่ห้าหมุนสิบห้าครั้งครั้งละห้าร้อยบาท และรางวัลเลขท้ายสี่ตัวหมุนสองครั้งครั้งละห้าสิบบาทนั่นเองค่ะสำหรับแคมเปญพิเศษนะคะ ที่ทางธนาคารมีการออกมาสำหรับผู้ที่ฝากสลากกับทางธนาคารตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนไปจนถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ทางธนาคารจะมีการจับรางวัลทั้งหมด ยี่สิบ รางวัลเป็นจำนวนทั้งหมด สาม งวดนะคะ นั่นก็คืองวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครั้งที่สอง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และครั้งที่สาม สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ นั่นก็คือมีสองต้องมีสองคุณสมบัติด้วยกันนั่นก็คือเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินแบบดิจิตอลหนึ่งปี และข้อที่สองต้องมียอดคงเหลือในสมุดบัญชีคู่โอนอย่างน้อย หนึ่งพัน บาทเป็นต้นไปนะคะสำหรับของรางวัลที่จะได้รับนะคะ มีดังต่อไปนี้นะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นรถยนต์ Toyota ซี เอช อาร์ รุ่น หนึ่งจุดแปด มูลค่า หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และรางวัลที่สอง Toyota Yaris รุ่น เอ ที Mid จำนวนทั้งหมด สอง รางวัล มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รางวัลที่สาม iPhone สิบเอ็ด Pro สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะคะ จำนวนทั้งหมด หก รางวัล รวมมูลค่า สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทรางวัลที่สี่ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะคะ จำนวน เก้า รางวัล มูลค่ารวม สามแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อย บาทค่ะ และรางวัลที่ห้านะคะ ทองคำหนัก ห้า บาท จำนวน สอง รางวัล มูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ จะรวมรางวัลทั้งสิ้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมดถึง ยี่สิบ รางวัลเลยทีเดียวนะคะ และมูลค่ารวมมากกว่า สาม ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฝากเงินหรือว่าเก็บเงินไว้และยังได้เสี่ยงหรือว่าได้ลุ้นรางวัลระหว่างทางที่มีการฝากเงินหรือว่าเก็บเงินกันไปด้วยนะคะสำหรับรายละเอียดของสลากออมสินแบบดิจิตอล ยี่สิบ บาท รายละเอียดครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ และ รายละเอียดที่เบลนำมาเสนอให้เพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็เป็นรายละเอียดที่มีการอัปเดตใหม่ล่าสุดสำหรับปีนี้เลยนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถย้อนกลับไปดูในคลิปหรือว่าทิ้งคำถามไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ฟังแล้วเข้าใจยังไงฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำคลิปหน่อยนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีความรู้มากสักแค่ไหน แต่ถ้าไม่ได้นำไปลงมือทำคุณจะไม่มีวันเก่งขึ้นในเรื่องนั้นอย่างแน่นอนสำหรับวินัยการเงินก็เช่นกันนะคะ แค่ฝึกลงมือและปฏิบัติบ่อยๆ คุณก็จะเก่งเรื่องนั้นขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เราอยากเห็นคนไทยไม่มีปัญหาทางด้านการเงิน หากเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Money JourBelle กันไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ